สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีแก้ไขรูสกรูนะครับ ที่ใส่บานพับประตูของเรานะครับ มันหลวมครับยึดยึดสกรูไม่แน่นนะครับ เนื่องจากตัวนี้เราใช้มานานนะครับ เวลาเราเปิดปิดประตูมากๆนะครับ ก็อาจจะทำให้พลาสติกตัวนี้นะครับ มันขยับแล้วก็สึกหรอไปตามกาลเวลานะครับ นี่นะครับ ผมก็จะมาทำการปรับแก้ไขนะครับซึ่งน็อตสกรูสองรูนี้นะครับ มันหลวมนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆทำตามนี้เลยนะครับ ให้หาสายไฟนะครับ ที่เป็นสายไฟอ่อนนะครับ ที่เป็นสายอ่อนแบบนี้นะครับ มาทำการสวมเข้าไปในรูเก่านะครับ ที่เราใช้อยู่แล้วนะครับ สวมเข้าไปเลยครับ สวมแบบนี้นะครับ แล้วก็ นำสกรูก็ขันเข้าไปเลยครับ ขันอัดเข้าไปครับ นี่นะครับ พอเราขันสกรูเข้าไปนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะล็อกได้แบบแน่นหนาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ตัดส่วนเกินออกครับ ทำเหมือนกันครับ นี่นะครับ เราทำเพียงแค่นี้นะครับ ก็จะแก้ปัญหารูที่เราใส่สกรูหลวมได้แล้วนะครับ แค่นี้ก็ แน่นหนานะครับ แข็งแรงมากครับ นี่นะครับ ปัญหานี้ต้องเจอทุกบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าประตูค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ พลาสติกมันก็จะอาจจะหลวมหรือจะขยับตัวบ้างนะครับ ก็เอาวิธีนี้ไปทำกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ